ฟังนำแน่ว่า
กินข้าวเจ้าจานนึงว่างั้นยายจันเราหุงข้าวเจ้าอยู่จังว่าเราก็
แนวทางเรา ในการแสดงแต่ละอันสิเป็นเป็นในทิศทางไหน
ยา
เอาจักหน่อยเนาะจักหน่อยเนาะ
จักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย
กะตามตามชื่อร้านเลย
อืม
สไตล์แคมป์
ครับ
แคมปิ้งคันผู้ใดสายแคมป์ก็สิฮู้จักเนาะว่าแคมป์มันเป็นลักษณะใดผู้ใดบ่แม่นสายแคมป์ก็สินี่แหละครับ
ครับ
มันสิเป็นทรงสิล่ะก็คือสัมผัสบรรยากาศ
ยังยังอีก
ครับ
ท้องทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮา
ครับ ครับ
feel แคมป์นำพร้อม
ครับ
ฟังเพลงเบาๆอุบซ่อง
ครับ
มีความสุขดื่มด่ำบรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนา
ครับ
อันร้านหมูกระทะนี่ไปกินไสก็ได้ดอกครับ มันมีทั่วไปในเมืองเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ร้านอื่นเพิ่นถามว่าเพิ่นก็แซ่บคือกัน
อืม
แต่ว่า feel บรรยากาศต้องอยู่นี่
ครับ
สไตล์แคมป์ก็เลยคิดว่าเออมาคุยกันกับน้องเพิ่นว่า
ครับ
เฮาเฮ็ดอยู่นี่เป็นหยังหนึ่งแล้วบ่ได้ไปเช่าที่บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายกันเช่าที่
ครับ
ตัดออกไปหม้องนี้เนาะบัดทีนี้เฮาก็ใช้ระบบไฟโซลาร์เซลล์
ครับ
พร้อมเนาะ
อืม
ก็ประหยัดต้นทุนไปได้หลายเติบ
ครับ
นะครับผมโอ้ยสวัสดีช่องนะป้อมครับผม
เออ
โอ้
อืม
โอ้ยมาได้ขวดเอ้ย
โอ้ย
มานำหมู่
ลืม
เออ
อยู่ตัวนี้พัดอันเสียงเงียบ
ลืมข้าวลืมข้าว
เออ
ก็เลยพากันคุยกันว่าช่วงที่เฮาว่างงานที่เฮาบ่มีหยังเฮ็ด
กำลังเงียบ
ครับ
เราหาช่องทางเพิ่มรายได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือนี่แหละครับเฮ็ดขึ้นมาคุยกันบัดนี้น้องป๋อมแป๋มเนาะก็พอดีก็เลย
ครับ
เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะเคมีมันเข้ากัน เวลาเฮ็ดคอนเทนต์แล้วมันคนมัก
อืม
คนชื่นชอบในการสร้างคอนเทนต์
อืม
คลิปของเฮาบัดที่นี่เจ้าตัวเพิ่นกับผมนี่
ครับ
ก็ชอบอะไรคล้ายๆกัน มันก็เลยไปนำกันได้ซะนี่
ครับ
มันก็เลยเกิดปลายนาหมูกระทะแคมป์เกิดขึ้นเอาเว้าซอยได้ไหมเรา
เอา
เอาเปรียบกันเว้ย
เออ เอาเรื่องเดี๋ยวย้อนกลับมาเรื่องคอนเทนต์
ครับผมครับผม
อ่า
เอาหนูมาปิ้งเพิ่น
ที่พอดีว่า
ไม่ยังก็ดี
เคมีเข้ากันคอนเทนต์
ครับผมครับผม
คือที่เราหายไปเนี่ยเมื่อกี้เรายังเตรียมร้านแม่นบ่ป๋อมแป๋ม
อันนึงเนี่ย
โอ้โห
เออเตรียมเพิ่ม
เพิ่น
คือสิว่าไหนค่ะ
อ่า
อันนี้มันเข้าเย็นเด้อนี่
พวกหนูเฮ็ดเองเบิดซุอย่างเลย
ไม่ยังอันนี้อาหารนี่
อ่า
ทำตั้งแต่ขุดหลุมตัดไม้แบบว่าตัดไม้
อันนี้ เขาจะกินกินหลวดว่าได้ว่าดอก
เคลียร์พื้นที่เตะเตะหินเตะหญ้าเตะหยังพวกหนูก็
อืม
ทำตั้งแต่น้อยๆนี่จนฮอดแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือทำเองหมดนะคะ การทำป้ายการแขวนไฟสั่งของ แนวสองคนนี้ก็บ่เคยเฮ็ดร้านแหมค่ะอ้ายอาจ
ครับ
ครั้งแรกครับ
จะเคยเฮ็ดแต่ว่าอ้ายก็จ้างสมัยแต่กี้เนาะ
เอออาๆ
ตะกี้จ้าง
แล้วมาในเดือนที่แล้วอะเราว่าง
อืม
ว่างก็เลยว่าเราทุนทรัพย์เราบ่ได้หลายขนาดที่สิเราสิจ้างคนมา
ครับ
อืม
แค่มื้อหนึ่งวันหนึ่งวันน่ะทำงานได้แค่ไม่กี่อย่างหม้องนี้ก็เทเป็นมื้อแหมค่ะฝนตกพร้อมเนาะช่วงนั้น
ครับ
แม่นครับ
ฝนตก
คนพร้อมช่วงนั้น
โอ๊ยหลายอย่าง
ครับ
แล้วก็คิดอยู่ว่าเราเราสิเฮ็ดน้อยน้อยเนาะอ้าย
แม่น
อืม
<laughs> เราเฮ็ดน้อยน้อยประมาณห้าหกโต๊ะมากินหมูกระทะแล้วก็แบบว่ามีเวที
ร้องเพลงสู่เขาเจ้าฟังเปิด
เปิดเพลงร้องเพลงแล้วก็
อืม
เพลงแหน่
นี่
อืม
ในความคิดแรกๆบ่ได้คิดว่าสิมีโปรเจกต์ไปถางป่าออกถนนถนนเจ็ดร้อยเมตร
ครับ
พวกหนูได้ถางเบิดเลยทั้งหนามบักเล็บแมวทั้งหนามเพก
อา
ครับ
อา
ทำทุกอย่าง
อาทิตย์หนึ่งถนนบ่ได้เฮ็ดหยังถ่ายคลิป YouTube เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงอาจจะบอกว่าป๋อมแป๋มทำไมเงียบไปจังช่วงนี้
อืมอืม
แม่นครับ
ฮอดดี้ทำไมเงียบจัง
อืม
แม่
พวกหนูบ่มีเวลาเลยค่ะ ในความคำที่ว่าไม่มีเวลาไม่ใช่ว่าทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือมันตื่นสวย
อือฮึ
ตื่น มันตื่นสาย มันตื่นสาย
แล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้น เราเปิดเฮ็ดร้านประสานงานไม่ว่าจะเป็นขอเลขบ้านขอไฟขอหยังมันก็ต้องเดินเนาะ
โอ้ทุกอย่าง ไม่มี ไม่มี ไม่มีประสบการณ์
ครับ
บ่มี เอาบ่มีความรู้ซะ
บ่รู้ บ่มีความรู้
อืม
บ่มีความรู้ หนึ่งคันบ่มีพี่สอ เอา
อืม
แม่น
ง่ายๆซะ
อืม
พี่มาเดี่ยว พี่ซอ พี่นุ้ยเข้ามา
แม่น
อืม
หลายคนที่ที่ที่
ในเรื่อง เอกสารจั่งซี้แหมค่ะ
แม่นเอกสารเราบ่รู้เลย
อา
รู้แต่ว่าสิเปิด แต่บัดทีนี้เปิดแล้ว มันต้องมีอิหยังแหน่ ขั้นตอนมีอะไรบ้างในการขออิหยังต่าง ๆ นี่
แม่น
มาคิดนำก้นแหม
อา
พี่สอคันบ่บอกบ่รู้ไม่รู้
เออ หนึ่ง สอง สาม คือ
แม่นไม่รู้
แม่น
คือโดย โดย โดยที่ผมทำงานด้านนี้เนาะ เรามา
แม่นครับผม
เราก็สิเบิ่ง เช่น หนึ่ง สอง สาม การอะไร อ่า เราก็ต้องถามในส่วนที่เกี่ยว อ่า มีนั่นนั่นไป ก็ถือว่าทั้งนี้ทั้งนั้น จุดเริ่มมาได้ เริ่มมาจากตัวเราเนาะคิดที่จะกล้าทำ
ครับ
กล้า กล้าเปิด เปิดโลกให้เจ้าของ
แม่นครับ
แต่เบื้องหลังหลัก ๆ ขอบคุณแม่ ๆ
แม่นขอบคุณ
ป๋อมแป๋ม อ่า
หม่ามี้นะคะ แบบว่าบ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังตอนแรกแม่ก็บ่ทันได้แน่ใจดอกว่าเราสิเฮ็ดอีหลี
อ่า อืม
แม่ก็คิดว่าพวกหนูสิเฮ็ดเล่น เพราะว่าพวกหนูเฮ็ดหยังพวกหนูบ่จริงจังจักเทื่อ
เออ
เป็นแต่คอน มีแต่คอนเทนต์แหมแต่กี้
แม่นเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดแล้วแล้วมันก็เซา
เออ
เฮ็ดแล้วแล้วมันก็เซา
อ่าแม่นบ่สิเฮ็ดพอได้ถ่ายคอนเทนต์ซื่อๆ
แม่น
แม่น
ตอนแรกแม่ก็บ่ว่าจั่งใดเดะ
เออ ครับ
แม่หนูจะทำอันนี้ ก็คือหนูเวลาหยังหนูก็จะบอกแม่แม่บอกทุกคนที่
ปรึกษา
อืม
ปรึกษา
ครับ
บอกแม่แม่หนูเฮ็ดอันนี้ พอเราทำไปเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ
แม่ก็เลยมา support โซลาร์เซลล์
ครับ
ครับ
เกือบสามหมื่น โซลาร์เซลล์
หลาย
ติดมานำทางนี่เกือบสามหมื่นเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
บ่ได้รวมซุมนี้เด้อค่ะ
ครับ
เอาง่ายๆคือเกือบ
แม่น
โอ๊ยก็ฮอดนั่นล่ะ
หลัก หลักแสนครับ หลักแสน
แสนกว่า
อืม
ครับ หลักแสนอยู่
นิดนิด
ครับ
ถือว่าหลักแสนอยู่
นั่น
แต่ว่ามันหารสอง
คือ
แต่มันหารสอง
มันก็เลยไม่ได้หนัก
มันก็เลยซอฟต์ลง คัน
อา
แม่นค่ะ
เฮ็ดผู้เดียว ผมก็บ่เฮ็ด
อา
หนูก็บ่เฮ็ดเพราะว่ามันลงทุนสูง
ทำคนเดียวผมก็ไม่ทำ
ครับ
ลงทุนครับ
ค่ะ ที่นี่มันแล้วเอกสารแล้วเนาะค่ะ
ครับ
พวกหนูก็บ่แม่นทุกวันมีปัญหาหมด
มีปัญหาทุกวัน
น้ำจิ้มหมูกระทะ พี่สอกับพี่นุ้ยแม่นบ่จะเห็นว่าเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆ
เออ อา
คือไม่มีใครรู้อะไรเลย
อา ครับ
กินเป็นซื่อๆแต่เฮ็ดบ่เป็นแต่อยากขายบัดนี้
อา
อืม
อา สุดท้าย
สุดท้ายก็สำเร็จ
จะถึงวันพรุ่งนี้ที่จะเลิกงามยามดี สรุปแล้วลงตัวทุกอย่างพร้อมร้อย
ลงตัวครับ
ลงตัว
เปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะว่าอันนี้ก็คือเคาะแล้วที่ที่กินมาเนี่ย
ครับ ครับ เมื่อกี้กินครับพี่น้อง ลองน้ำจิ้มเพิ่นโอเค
อา
อ่า
มันมีหลายหลายน้ำจิ้ม
และ ครับ
อืม
และท้ายนี้ฝากสำหรับปลายนาหมูกะทะสิเปิดในพรุ่งนี้ อ้าว
ครับผม
ฝากทั้งสอง ฝาก เอฟ ซี เรา
ฝากพี่น้องนะครับผม แฟนคลับ เอฟ ซี ที่เบิ่งทางช่องพี่สอพร้อม
ครับ
ช่องคุณหมอพร้อมนะครับผม
ครับ
ฝากปลายนาหมูกะทะแคมป์นะครับผม
ครับ
ค่ะ
อยู่ที่พิกัดอีหลีเนาะ
ครับ
ตรงข้ามหอหยังกว่าหอฟิน
หอฟิน
เนาะทางเขาตรงข้ามหอฟิน
กิน หอพักแม่นบ่
ฟินาเล่ฟินฟิน
แม่นครับเป็น
อืมอืมอืม
ตรงข้ามเลยนะครับ ผมอยู่ยังติดติดๆกับวัด
ครับ ครับ
วัดบ้านหนองหญ้าปล้องเฮานี่แหละครับ
เลียบกำแพงวัดมากค่ะพี่น้อง
เรียกว่าแพงวัดมาเลยครับ จะมีป้ายอยู่พี่น้องครับ
แม่นค่ะ
อืม
เดี๋ยวติดไฟให้มืออื่น
ครับ
แล้วก็ตรงเขามาอีกบ่ไกลนะครับผมตรงเขามาอีกบ่ไกลก็สิได้พ้อกับบรรยากาศนี่แหละที่พี่น้องเห็นนะครับ
ครับ อืม
ผมปลายนาหมูกะทะแคมป์นะครับบ่แม่นมีแต่แค่หมูกระทะนะครับอาหารเครื่องดื่มอีกเยอะแยะมากมายพี่น้องจังเขามาเบิ่งเอาว่ามักกินแบบใดอีหยังจังใดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
พี่ฮอดดีกับน้องป๋อมแปมก็ขอฝากไว้พิกัดเนาะทางเขาปลายนาหมูกะทะแคมป์บ้านหนองยะป้องอำเภอนามนทางเขาอยู่ติดๆกับทางเขามอกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
ผมนี่นามน
เอา บัดนี้
กาฬสินธุ์
พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงเฮา
ครับ
คือเฮามาอยู่นี่อยู่ร้านช่วงที่เฮาบ่มีงานแสดงอยู่แล้วแม่นบ่แต่ถ้ามีเฮาก็กลับไป
แม่นค่ะ
ครับ
แต่วันที่เราอยู่ร้านนี่เพิ่นจะได้เห็น เอฟ ซี ได้เห็นป๋อมแปมฮอดดี้บอลในผ่านไลฟ์สดเทิงเวทีเฮาเล่นให้เบิ่งมีบ่
เจอกันแน่นอนบนเวทีครับผม
แน่ทุกวันทุกวันแม่นบ่ครับ
นะครับ แมนครับแมนครับ
คันว่างคือพวกหนูก็คือขึ้นฮ้านพบปะ เอฟ ซีคันเพิ่นมา
อ่า
แล้วก็มีโฟล์กซองด้วยนะคะเสาร์
ครับ
นี่ครับ
อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
อันนั้นคือเสริม
วันปกติที่ที่เราไม่อยู่ที่เราไปงานลำก็จะมีน้องๆมาอยู่นี่เสาร์
อ่า ครับ
แม่นค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์บ่
ครับ
จะประมาณนี้นะครับ
อ่า
เบื้องต้นเบื้องต้น
เอฟ ซี แขกมาจั่งซี้ร่วมแจมนำได้บ่
มีได้ครับผมมีได้ครับ
นะ
วาระโอกาสสำคัญ
อ่าอ่า
แน่นะครับผม
แม่นค่ะ
อ่าอ่า
ผู้ใด เอาง่ายคือคันเพิ่นอยากร้อง คันเพิ่นแบบ โอ๊ย อยากลองให้คนนี้
เนี่ย
ได้
อ่า
อืม
พวกหนูได้แบบ
อยากร่วม
นะครับ
ฟีลจอย
อ่า
ฟิว
จอย
ๆจอย ๆแต่ก็ไม่ได้แบบว่าปล่อยเลย
จอยครับ
แต่ว่าก็แบบว่าเบิ่งสถานการณ์
ๆครับ ครับ
จอย ๆ
ตามความเหมาะสม
ตามความเหมาะ
ครับ
นะครับผม
สม
ครับ อันนี้คือข้อมูลขอบคุณนะครับสำหรับ
แม่นค่ะ
สามเริ่มต้นก้าวแรกของสามภายนอกเริ่มต้นก้าวก้าวแรกที่ก้าวแรกที่มั่นคงครับก้าวแรกที่จะไปสู่ความประสบ
แซ่บบ่จัน โอ้
ขออนุญาตมันหด
ความสำเร็จ
เพราะว่ามันสิไหม้
เรื่อง
เออเอากินเฮา
แล้วเดี๋ยวมันหดมันสิบ่หวาน
นะครับ
แซ่บแซ่บ
ร่ำร่ำรวยรวยสาธุครับงั้นเดี๋ยว